24 พฤศจิกามหาสุข คลายความทุกข์เกมเมอร์ไทยกันทั่วหน้า เปิดมาแบบเงียบๆแต่โคตรฮา สิ่งนั้นหนาเรียกว่า FAPGAMER Serious Sam เกมเครียดคือเกมแรก แต่ก็แปลกผมไม่เครียดกลับดูเพลิน Orcs Must Die ตามมาไม่นานเกิน หลังจากนั้นพี่แกเชิญ Gatling Gears ผมรู้จักพี่เชฟเพราะ Flat Out ดูครั้งแรกนึกว่าเมาเสียงเหมือนง่วง ดูไปมาแม่งโคตรมันชนกันนัว ต้องมึนหัวเพราะพี่แกเอาแต่ชน ขอขอบคุณพี่ชอเชฟสำหรับเกม พี่แกซื้อให้ผมเต็มตั้งหลายกล่อง ไอผมนั้นนึกสนุกอยากจะลอง Killing Floor 1-1 กับพี่แก อย่างที่คาดแพ้ราบคาบตามไม่ติด ดับสนิทไอ xcrosz สู้ไม่ไหว <laughs> เก่งจริงๆ FPS ชมจากใจ ไม่มีใครไม่รู้จัก FAPGAMER 1 ปีแล้วช่องดีๆมีสาระ ก็อยากจะให้พี่เชฟนั้นทำต่อ เป็นตัวอย่างเกมเมอร์ไทยที่ดีหนอ อยากจะขอให้อยู่ยาวคู่ชาวไทย Happy Birthday FAPGAMER 1 ปีแล้วนะครับ ครั้งแรกผมขอโทษด้วยนะพี่เชฟ วันที่ 24 ใช่ไหม ไม่ใช่วันที่ 25 เนาะ โอเค <laughs>